แมท ภีรนีย์พูดถึงสงกรานต์ แมทเผยความสัมพันธ์ หลังก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์ตัดพ้อ เรียกได้ว่านางเอกสาวแมท ภีรนีย์ คงไทย ก็ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อรัวๆ หลังถูกชาวโซเชียลพากันสงสัยถึงความสัมพันธ์กับหวานใจ ทายาทโบนันซ่า อย่างหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ ว่าจะมีปัญหาอะไรกันหรือไม่ เพราะช่วงหลังก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีภาพหวานๆปรากฏให้เห็นก่อนหน้านี้บนอินสตาแกรมสตอรี่ของเจ้าตัวก็ยังมีการโพสต์ข้อความชวนให้รู้สึกว่าความรักครั้งนี้กำลังสะดุด ล่าสุดแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจว่าต้องเกริ่นก่อนว่าหาเรื่องให้ตัวเองคือตัวหนังสือที่เห็นนะคะต้องแยกให้เป็นสองอัน มันเหมือนกับเวลาที่เจอคลิป เจอเพลง เจอโค้ด หรือเจออะไรที่มันตรงใจ และเคยประสบเจอมาในอดีต แมทก็มักจะหยิบขึ้นมาแชร์อยู่แล้ว มันแค่นั้นเอง และพอมาถึงเรื่องที่สองก็เรื่องทำงาน คือปกติอันนี้แมทต้องเกริ่นด้วย เหมือนกับว่าแมทเป็นแม่ค้า แมทขายสบู่ แมทขายเจลล้างหน้า แมทก็ขายแค่ในออนไลน์ แมทไม่ได้มีระบบหน้าบ้าน ได้มีระบบแบบที่แมทต้องดูแลพวกไฟน้ำอุ่น อุปกรณ์ต่างๆ และทีนี้พอแมทได้เจอกับระบบ นางก็เปิดให้อะไรอย่างนี้แมทเลยอยากจะเต็มที่กับมัน ไม่อยากให้ใครมาว่าเราได้ ทำอะไร เราก็อยากทำให้ดี แมทก็เลยแบบ jump in ไปเลย จนเพื่อนๆบอกว่าหายไปเลย ไม่รับโทรศัพท์ และประเด็นของสตอรี่ เรื่องนั้นก็คือเราแซวตัวเอง เฮ้ย แก ฉันไม่รับโทรศัพท์เลยนะ ฉันยุ่งมาก ฉันต้องแก้นู่น ฉันต้องทำนี่ ทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่าง อะไรแบบนี้ เพื่อนก็เลยแซวแมทบอกว่าก็ไม่สวยไง ก็เลยเหนื่อยหน่อยนะ แค่นั้นเลย แต่บังเอิญ แมทลืมไปว่าช่วงเช้าหรือบ่ายไม่รู้ แมทไปลงโพสต์อันนั้น มันก็เลยดูต่อเนื่อง แมทยังบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับสงกรานต์เลย ยอมรับว่าทุกวันนี้เจอกันน้อยลง คุยกันน้อยลง เพราะต่างฝ่ายก็ต่างยุ่งมาก ฝ่ายชายก็มีธุรกิจที่ต้องดูแล ตัวแมทก็ต้องมีร้านที่ต้องดูแลเหมือนกัน แมทเลยตั้งใจมาก อย่างช่วงแรกๆ ก็มีการส่งแชทมาให้กำลังใจ ซึ่งแมทก็คิดว่าแมทไม่อยากอยู่เฉยๆ แมทอยากทำให้เต็มที่ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ รวมไปถึงประเด็นเรื่องรูปคู่ เจ้าตัวก็ตอบว่ายังไม่ค่อยมีโอกาส อย่างที่บอกเราทำงานกันเยอะ และก็ไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนด้วย และภาพที่เห็นแมททำบุญปฏิบัติธรรม เพราะว่าเราทำใจนั้น แมทบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบทำบุญทุกเช้าอยู่แล้ว ในส่วนประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ เจ้าตัวยอมรับว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับฝ่ายชาย เนื่องจากต่างฝ่ายต่างยุ่ง แต่เธอก็ยืนยันความรักของเธอตอนนี้ยังเหมือนเดิม ส่วนเรื่องนี้ฝ่ายชายรู้เรื่องหรือไม่ สาวแมทบอกว่ายังตอบไม่ได้ ขอไปคุยกับฝ่ายชายก่อน แต่ถ้าถามความรู้สึกของเธอ คือเธอยังเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นเอง